โดย กราบสบายดี
สบายดีน้อง
สบายดีสบายดี
พี่น้องเนาะเป็นอะไรของล่ะเรื่องความหักเรื่องหัวใจ
โดย ก็
อ่า
ก็ยังเบิ่งไปก่อน คุยไปก่อน ก็ยังอยากศึกษาหาความรู้อยู่
ไปเรื่อยๆ
โดย
อ่า
บ่อยากฟ้าวตัดสินเนาะ <laughs>
เนาะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่หนุ่มทางไหนส่วนใหญ่นี่
ก็หนุ่มไทยหั้นล่ะ
หนุ่มไทยเนาะ
ตามสเปคเลย
<laughs> โดย <laughs> ตามสเปกเลย
ตามที่ว่าใจต้องการเนาะ
โดย
หนุ่มลาวเขาก็เลย
อกหัก
อกหักเนาะน้อยใจน้ำเนี่ยนิดนึงหนุ่มลาวยังพอมีโอกาสอยู่บ่เลย
ก็มีโอกาสคือกัน
อืม
ก็บ่ได้จำแนกเนาะ
แม่น บ่ได้จำแนก คุยได้เบิด
เอา
สบายดีพี่น้อง
โอ้สบายดีพี่น้องอ่ะเนาะ
record แล้วบ่นะ
ฮะ
record แล้วบ่
กดแล้วกดแล้ว
อ๋อเบาหลีกันบ่ฮู้เนาะ
<laughs>
บ่ฮู้ไอโฟน
อ่าพี่น้องไอ้เนาะมื้อนี้ตุสิทธิ์ได้อยู่กับอ่าน้องชายเพิ่นพี่น้องไอ้เนาะถือว่า
โดยสบายดีพี่น้อง โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นผู้บุกบุกเบิกได้นี่พี่น้องไอ้เนาะเป็นผู้บุกเบิกเบาลีนี่ก็ได้
เปิดใจนี่เนาะ
แม่นอ่า
เพราะว่าตะกี้เฮาไปเปิดใจน้องแพรว่าเริ่มต้นเลยที่ว่าเปิดเปิดใจคลิปเปิดใจแรกๆ
เริ่มต้นเลย เรียกว่ากระแสหักคำโค้งนี่บ่
รักข้ามโขงนั้นมีมีก่อนแล้วแต่ว่าน้องแพรว่าน่ะเฮาเปิดใจแบบคลิปเปิดใจหั่นน่ะอ้าย
อืม
คำว่าคลิปเปิดเปิดใจแต่เก่าน่ะเพิ่นความมาแล้วเฮาจังเฮ็ดได้แม่นบ่
เอา
แปลว่าอันนี้คือยังบ่มีอันนั้นเด้ยังบ่มีอัน
บ่มี
ผู้บ่าวแต่ว่าเปิดใจหา <laughs> โดยโดย
เอา <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็คืออันน้องชายเพิ่นที่ว่า
โดยไป
มื้อนี้มื้อนี้นี่สิได้ร่วมงานกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าก็เคยมีโอกาสได้ไปนำกันหลายเทื่ออยู่เนาะอ่า
โดยมีแต่ว่าเฮาพ้อกันละทักทายสบายดีกันบางเทื่อบ่ได้ถ่ายคลิปหักแพงกัน
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ช่วงนี้ไปครับตู้เวียงบ่
บ่แรกกับพี่น้อง โดยไปกับเสี่ยวเจ้า <laughs> ไปกับเพิ่นวิวดำคือลือพี่น้อง
อ่ะ อ่าพี่น้องอ่ะขอเปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอากำลังเปิดมั้นี่
อ่าบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดยสบายดีพี่น้องสบายดีคือกัน
อ่าก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าปันฮักช่วงนี้เนาะน้องเนาะ
เออเป็น
กะ
ทั้งสะพานบุญทั้งสะพานหักบ่ตอนนี้
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะคือมื้อนี้สิได้มีโอกาสอ่าเข้าไปหาน้องสมหวังน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็คือตอนนี้เขาอยู่เฮือนน้องสมหวังเนาะอ่าประกาศก่อนพี่น้องเลยกับคุ้นๆตัวนี้เนาะ
โดย อาจอาจสิเข้าเป็นร้อยกล้องแล้ว
อ่ะคือว่าเฮาสิมีโอกาสมื้อนี้กับบ่ยังหลายสิเข้าไปนั่งลิ้นแล้วก็สิเข้าไปอ่าให้คำแนะนำน้องเพิ่นเนาะ
โดยแล้วก็มีเรื่องสิถามหลายเรื่องอยู่ตาม เอฟ ซี เพิ่นทักทายสบายดีครับมะ
แม่นอยากให้อยากให้เฮามาแหละเนาะ
โดย
อ่าแล้วก็สิไปให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการนะ เอฟ ซี เข้ามาเนาะมันก็มีหลายแบบเนาะน้องเนาะ
โดย โดยแบบ
มีหลายแบบพี่น้องเอ้ยก็มีว่าง่ายๆก็มีทั้งผู้หวังดีแล้วก็ผู้บ่หวังดีแล้วก็คนดีคนชั่วก็ปะปนกันไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วก็มีทั้งรูปแบบแบบว่าโรคจิตก็มีได้อ้าย
มีบ่
โดยเพราะว่า
โอ้
เฮาเฮาเคยไปอันสัมภาษณ์ผู้หนึงเพิ่นว่ามีคนโทรมาแล้วแก้ชงแก้เสื้อให้เบิ่งก็มี
เอาโยแบบนั้นก็มีบ่
โดยแบบว่าเฮาก็ต้องไปเตือนน้องเพิ่นไว้
โอ้พี่น้องอันตรายเนาะคันแบบนั้นเนาะอ่าพอบล็อกกับบล็อกตัดออกคันแบบนั้นเนาะ
เนาะ เออมันแบบว่ามาจุดประสงค์บ่ดีแล้วถ้าแม่แบบนั้นน่ะ
แมนแมนมาแบบทางเดียวว่าซั่นเนาะ
โดย
อ่า <laughs> คันว่าสิแก้กับเบิ้งของตัวเองครับพี่น้องคันแบบนั้นเนาะ
บ่ต้องให้หมู่เบิ่งนำ
อ่าแมนอ่ะไปน้องล่ะไป
โดยไป
เข้าไปน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเจอกันไปลงกับน้องสมหวังเลยพี่น้องไป
โดยโดย พูดแล้วนั่ง YouTube ล่ะ
ไปไปไป
โดย กับสบายดี
สบายดีน้อง
เออสบายดีสบายดี
เอา
เว้าเก่งขึ้นเนาะ
<laughs>
แต่เป็นเฮ็ด YouTube นี่
อ่ะมื้อนี้ก็ได้มากับเบาโอพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจ้ะ
อืม
น้องชายเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะได้
โดยโดยโดย
ได้มีอ่าได้มีโอกาสได้นั่งสัมภาษณ์ร่วมกันมื้อนี้เนาะ
มาพบมาพ้อกัน
อ่าพี่น้องเอ้ย
โอ้พอดีว่าทั้งอาชีพเพิ่นกำลังมาฮอดเว้าอีหลีกำลังร่างกายเมื่อก็พอดีว่าทั้งอ้ายเพิ่นชวนว่าโอ้ยเข้าไปถ่ายนำกันแล้วก็เล็กๆน้อยๆเพิ่นว่า
แจมน้ำกันเนาะ
แม่น
อ่า
บ่ได้โอ้ลมพูดคุยกันเฮฮากันไป
มานั่งรินน้ำนี่แหละน้องสมหวังพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมมื้อนี้ก็ยังงามคือเก่าเนาะน้องเนาะ
งามคือเก่าเพิ่น
งามคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมาสิมาถามลิ้นหลายเรื่องหลายแนวอยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้ถามลิ้นหัวไปพี่น้องเอ้ยเนาะตามคำขอของผู้บ่าวคำขอของ เอฟ ซี นั่นแหละ
เพิ่น
เจ้าได้มีคำถามหลายอยู่บ่มื้อนี้
เป่าหลีบ่ค่อยมีคำถามดอกเดี๋ยวจะให้ทางตู้ตู้ชิดเป็นคนอันบรรเลง
ก็เปลี่ยนกันเนาะเปลี่ยนกันอ่าหาได้เบิดคำถามเจ้ากะ
คำถาม
<coughs> ต่อ
แม่นแม่นพอได้อยู่
อ่าเอา จักสิถามอย่างนี้เนาะอ่าพี่น้องเนาะเป็นอะไรของล่ะเรื่องความหักเรื่องหัวใจ
โดย ก็
อ่า
ก็ยังเบิ่งไปก่อน คุยไปก่อน ก็ยังอยากศึกษาหาความรู้อยู่
ไปเรื่อยๆ
โดย บ่อยากฟ้าวตัดสินเนาะ <laughs>
เนาะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่หนุ่มทางไหนส่วนใหญ่
ก็หนุ่มไทยหั้นล่ะ <laughs>
หนุ่มไทยเนาะ
ตามสเปกเลย
โดย <laughs> ตามสเปกเลย
ตามที่ว่า ใจต้องการเนาะ
โดย
หนุ่มลาวเขาก็เลย
อกหัก
อกหักหรือน้อยใจน้ำเนี่ยนิดนึงหนุ่มลาวยังพอมีโอกาสอยู่บ่เลย
ก็มีโอกาสคือกัน
อืม
ก็บ่ได้จำแนกเนาะ
แม่น บ่ได้จำแนก คุยได้เบิด
พี่น้องเนาะ
แบบว่าเฮาเฮาเอาคลิปอันนอกเพิ่นน่ะไปตัดส่วนหนึ่งลง Facebook ก็มี เอฟ ซี ฝั่งลาวเพิ่นน่ะแชร์กันหลาย
บ่
แม่น
เจ้าไปเฮ็ดตัดลง Facebook บ่
แม่นยอดวิวเป็นแสนมีแต่คนขอเฟซขอไลน์
โอ้ แล้ววิวรักแชนพุ่นน่ะ
แม่นในใน Facebook มันค่อนข้างจะไปไวเนาะ
อ๋อ มันไวเนาะ
แม่น
สมมติว่าเฮาแชร์บาทหนึ่งหมู่เฮาก็เห็นเป็นพันคนเนาะ
แม่น
อ่ามันแต่ว่ามันได้เงินอยู่บ่เนาะ
บ่ได้
<laughs>
<laughs>
ได้นี่คือสิเที่ยวมาถ่ายซุมื้อ
เออเนาะ
โดยโดย
ก็คือว่าคนข้างมีแต่หนุ่มไทย
โดย
อ่ามีแต่คนอายุเป็นผู้ใหญ่อายุสูง
แม่น อายุผู้สูง <chuckles>
อื มซ้ำกันนี่ยันบ่มีแล้วเนาะ
บ่มี ก็ตามสเปกเลย
ตามที่ว่าน้องเพิ่นต้องการพี่น้องไอ้เนาะอันยังยืนยันคำเก่าหนุ่มไทยคือเก่า
โดย หนุ่มไทยคือเก่า
โอ้พี่น้องไอ้เนาะ
มักแต่หนุ่มไทยพี่น้องหนุ่มกัมพูจอกกัมพูเจียเพิ่นมัก
อ่า
<chuckles>
อ่า
ย้านคุยบ่รู้เรื่องแบบนั้น
โอ
แต่ถ้าเพิ่นพิมพ์ลาวได้ก็
้
เออ อาจสิพิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง
พี่น้องเนาะมุมทางหลังก็สีงามเนาะมื้อนี้เนาะเบาลีเนาะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติพี่น้องเนาะทุ่งนางามคักซ้ำพี่น้อง
ตรงหน้าน้องบ่นี่
แม่น
โอ้เขาคืองามคือคนเนาะ
เขาก็งามคือคนพี่น้องเนาะ
โดย <chuckles>
เอาเมื่อวานนี่มาถามเรื่องความฝัน
เพิ่นฝันบ่
อืม
ฝันอยาก
<chuckles>
ความฝันความตั้งใจเป้าหมาย
อ๋อ
ว่าอยากเฮ็ดหยังหนะอาชีพอาชีพ
โดยโดยเฮาเราคิดว่าความฝันแบบถามเลขถามเบอร์
อ่าบ่แม่นนะ
โอ้ โฮ
<laughs> ความฝันอาชีพเนาะพี่น้อง
โดย
ก็ฮู้แล้วความฝันเพิ่น
ฝันหยังน่ะนะ
<chuckles>
อยากเฮ็ดหยัง
บ่เนาะ
ก็
ฝันอยากเฮ็ดหยัง
อยากเปิดร้านเสริมสวย
อยากเปิดร้านเสริมสวย
อืม
โดย
โอ้แบบว่าเฮ็ดเล็บแบบทำผม
แม
แบบนี้แต่งห่น้าแบบนี้บ่
น แม่น แต่งหน้า เฮ็ดเล็บ ทำผม แล้วก็ตัดผม สระผม อิหยังประมาณนี้
โอ้แบบว่าความฝันของผู้หญิงหลายๆคน
โดย
แม่น
น้อยเนาะ
อ่ามีห้านบ่ใหญ่กันน้อยๆเป็นของตัวเองเนาะ
โดย
เพราะว่ายังทุนนี่แหละบ่มี
โดย
อ่า
ในหมู่บ้านนี่มีแล้วบ่
มีร้านหนึ่ง
มีห้านหนึ่ง
อ๋อหมู่บ้านใหญ่แต่ยังบ่มีคู่แข่งว่าซั่นซะ
แม่น
ก็มีแต่ว่าล้มๆไปก่อนเนาะเรื่องความหักน้องคนว่า
โดย
หลายคนเด้
<chuckles>
ว่าว่าเฮาก็บ่ตัวดอกเนาะบอกตรงๆโลดพี่น้องเอ้ย
แม่นก็หลายคน
ล้มหลายคนแต่ว่าก็ก็ให้โอกาสน้องเลือกเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นชาวโสดแล้วก็เป็นอ่าเขาเอิ้นเป็นหยัง
แม่น ยังบ่มีข้อผูกมัดเนาะ
อ่า
บ่มีไผมามัด
อ่า
โดย <chuckles>
เพราะว่ายังมีสิทธิ์เลือกว่าซั่นซะ
ถ้า ถ้าเราแบบแต่งไปแล้วอาจสิบ่มีสิทธิ์เลือกเนาะ
แม่นคือซุมเฮานี่เนาะเบิดแล้วสิเลือก
แม่น <laughs>
<laughs>
อ่าอ่ะพี่น้องน้องกันแปลงกล้องอีกกันยะกะอันผู้ที่ว่าส่งโทรมาล้มมาอย่างนี้กะ ปรากฏว่าก็มีบ่ผู้ที่ว่าโทรมาจู้จี้จุกจิกจนแบบว่าเฮาอ่ารำคาญจนบ่มีเวลาแบบนี้นะ
ก็มีอยู่แต่เราก็บ่ได้ว่าหยังเพิ่น
อืมมีแต่เฮากับเบี้ยนเอาเนาะ
แม่น เราก็เบี่ยนเอา
เบียนหรือบล็อก
อ่า
<laughs> บ่ได้บล็อก อันนี้ส่วนหลายสิมีแต่ถูกเพิ่นบล็อก <laughs> แล้วแบบเราบ่ได้ตอบแชตเพิ่นแบบโดนโดนเนาะ
อื ม เอาเพราะว่ามีอยู่ได้เบาลีเอ้ยเนาะอ่าน้องเอ้ยโทรมาโดยตรงเลยได้
แม่นบ่
โทรมาหาอ้ายนี่โทรมาว่าโอ้ยตุสิทธิ์ว่ามันยังใช้ว่าเปิดใจน้องสมบังบัดส่งหาแล้วน้องก็ตอบว่า
โอ้น้อยใจบ่
ย่อยใจอย่างให้โทรมาให้น้อยใจอะไรว่าขี่ตัวกันบ่นี่ว่าเรื่องอะไร
เอฟ ซี ก็ต้องขอความกรุณาเข้าใจแน่เนาะเพราะว่าการเปิดใจของน้องเพิ่นนี่มันก็มีหลากหลายคนที่คุยกับน้องเพิ่นบางเทื่อน้องเพิ่นก็อาจจะไปย้ายงัวก็บ่ได้ตอบ
แมน แมนบางทีก็อาจสิยังใช้เวลาตอบคนอื่นอยู่รถ
บ่ทันว่า
มันก็บ่ว่างบ่ว่าคือว่ามือแรกของไล่นี่พันคนบ่
มันหลาย แม่น <laughs>
ปอ ดโอ้โหเป็นพัน
พันคนผลึก
พี่น้องเอ้ยพันคน
โพดโพ
โดย
เนาะอ่า
ก็ธรรมดาของสาวโสดคนงามเนาะ
โอ้เนาะงามสิก็ต้องมีสิทธิ์เลือกแน่ละเบือเนาะ
แม่
อ่าพี่น้องไอ้บ่ว่าบ่แปลกจังนี้ดอกเนาะแล้วก็เฮาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีใส่ตัวเองเนาะเบาลีเนาะ
แม่ ต่างคนต่างอยากได้สิ่งที่ดีให้กับเจ้าของ
อ่า อ่า
ก็คืออันหนุ่มโสดทั้งหลายหนุ่มที่ทักเข้ามาก็อยากได้คนงาม
แมน
เป็นคู่เนาะ
อ่า <laughs> ช่วงนี้อย่าว่าช่วงที่ว่าแย่งกันทำคะแนนนะ
แม่น
แย่งชิงกันทำคะแนนพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าผู้สิได้ใจกะผู้
ยังยังบ่ฮู้เนาะ
ยังบ่ฮู้ยังบ่ฮู้ว่าคือตอนนี้ก็ยังบ่เจอเนาะอ่านฉันเนาะ
โดย
อ้าวผู้มาใหม่ยังมีโอกาสอยู่ยังมีอยู่ได้มือนี่ก็ยังส่งมาหาอยู่ได้
โอ้ยัง
มาตุชิดนี่
ยังสิมีมาใหม่อีกอยู่
มีแล้วก็มีพร้อมผู้ที่ว่าพร้อมจะอันอันเฉลยครับมีอีกผู้ที่พร้อมจะปีแล้วก็ให้น้องหยุดเปิดใจนี่
<laughs>
โอ้ขนาดนั้น
มีพร้อมถามเลยว่าเพิ่นอยากเฮ็ดอันท่านเชิมศอกเชิมซวยนี่แหละพี่น้องมีมาแล้ว
โดย
ผู้หนึ่งสองคนแบบว่าแต่เพิ่นเพิ่นบ่อยากตัดโอกาสหนุ่มๆเพิ่นว่านะ
โดยโดย
อันผู้ที่พร้อมที่จะอันทุ่มนะเพิ่นว่าอ่าให้โอกาสหนุ่มๆได้
แต่ก่อน
ได้มีเวลาลมกับน้องเพิ่นเพื่ออาจสิเจอผู้ที่ดีกว่าเพิ่นก็มีเพิ่นว่า
ว่าไงเพิ่นยังมีความจิตใจเป็นกว้างอยู่
แม่นเจ้าน้อยชีหมู่สิติว่าอ่ามาตัดหน้าเอาเงินทุ่มเลยแบบว่า
มันสิบ่งามบ่
แม่นแต่ปิดปิดอันบ่ให้น้องนี่คุยลมกับไผเพิ่นก็เลยว่าอ่ะแล้วแต่คันเป็นนิ่งเป็นแน่นกันกะ ผู้แหละเพิ่นว่าบัตรอ่าถ้าให้น้องไปว่าห้วยกว่านี้ก่อนเพิ่นว่า
โอ้โดย
หรือว่าอะไรกับเพิ่นก็เบิ่งไปแต่ละคลิปเพิ่นว่าผู้ใดมาสัมภาษณ์นี่เพิ่นเบิ่งเบิด
เว้าง่ายๆเพิ่นเปิดโอกาสให้น้องเพิ่นได้ลมหลายคนลองเบิ่งก่อน
แม่นแม่น
ว่าอาจสิมีคนถูกใจน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
เพิ่นอาจสิปิดใจสำหรับคนถูกใจหั้นนะถึงสิบ่ร่ำบ่รวยแบบว่าพาไปเลี้ยงงัวก็ตามลางเทื่อน้องเพิ่นมักฮักว่าซั่นซะ
แม่น แม่น แม่นเนาะอันนี้เจ้าน้อยชื่อว่าเพิ่นตัดหน้าไปพูดแหละผู้ว่าหลายคนนี่ก็สิติว่าน้องสมหวังนี่อ่าตัดสินเงินเงินอีก
เนาะ แม่
นะพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นมองตรงนี้ผู้ใหญ่เพิ่นผู้ที่ว่าได้ลมกับตุชิตนี่ก็เลยโอเคให้โอกาสเนาะเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะก็อ่านับถืออ่าความคิดเห็นของผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
โดย
เพิ่น
อ่า
เว้าง่ายๆผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นแฮ่งรู้จักความ
ผู้เพิ่นซื้อโทรศัพท์มาให้อ่ะเฉลยซะ
โอ้
แต่จักชิแม่นให้พี่น้องเอ๋ยเนาะแต่บ่ได้ออกน้ำดอกในอันตอนมือมอบโทรศัพท์นะผู้นั่นแหละ
โดย
โดยซุมเฮาก็บ่ฮู้ซ้ำเนาะแต่
บ่ฮู้
ฮู้แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่
ฮู้แต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ฝากเงินมาให้ซื้อโทรศัพท์แล้วเพิ่นก็ว่าอ่าคือเพิ่นฮู้เบิดเนาะที่ว่าน้องสมหวังเพิ่นต้องการหลายอันหลายแนวช่วงนี้ว่าสิเป็นนะอ่าเปรยๆว่าอยากได้ไม้
โอ
อยาก้มีไม้เป็นของตัวเองไม้ที่ว่าเฮ็ด YouTube มาแหละ
เกี่ยวกับอุปกรณ์การทำคลิป
โดย
แม่นเพิ่นก็อยากส่งเสริมสนับสนุนอยู่แต่ว่าเพิ่นก็สิขอเบิ่งแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆ
ถูกต้อง
ห่างๆอ่าเพราะว่ามันก็อ่ามีหลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่อยากตัดโอกาสผู้เข้ามา
ผู้ แม่นผู้ที่คุยก่อนเพิ่นเพิ่นว่าอ่าประมาณนี้เพิ่นก็บ่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เพิ่นว่าคันว่าน้องสมหวังตกลงปลงใจคบกับไผกะเพิ่นก็ดีใจนำ
โดยโดย
อ่าว่าโอเห็นว่าแนวใดความคิดของผู้ใหญ่เพิ่นถูกบ่หรือผิด
ก็ถือว่าสุดยอดเลยเพราะว่าการที่เปิดโอกาสให้ทั้งน้องเพิ่นและก็ทั้งด้านผู้อื่นที่เข้ามานี่เป็นการดีเพื่อให้น้องเพิ่นได้มีสิทธิ์เลือก
เนาะ
แม่นเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเองน่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดหรือบ่เดะ
เพิ่นก็ยังว่า
แม่น
บางเทื่อเจอคนที่ดีกว่าเพิ่นนะ
แม่น
อ่า
ก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็ถามอีกได้ว่าค่าดองนี่เท่าใดแล้วก็พอดีเพิ่นได้ไปเบิ่งคลิปในช่องชาวไร่เพิ่นก็ส่งมาหาว่าโอ้ค่าดองเท่านี้และเพิ่นก็ถามอีกว่าเปิดห้านเสริมสวยนี่เท่าใดอ่าเบิดเท่าใดเท่าใดก็ตุชิตก็ตีราคาให้ประมาณนี้ประมาณนี้แต่เพิ่
โดย
แต่ว่าคร่าวๆเนาะ
นว่า แม่นเพิ่นว่าโอ้สำนี่เพิ่นว่าสบายเพิ่นว่า
โอ้
สบาย
สบายแต่ว่าเพิ่นเห็นใจหนุ่มๆหลายคนนั่นแหละคือเขาเว้ามาคือไอ้เว้ามาแหละ
โดย
กับเห็นใจน้องเพิ่นแบบมันเสียค่ายกันว่า
มัน
อ่าทุ่มเงินแล้วมันสิคล้ายแบบบังคับเด้มันบ่ได้แม่นความพอใจอันนี้กันเนาะอ่า
โดย แบบว่าบ่แม่นเว้าง่ายๆว่าบ่แม่นเฮาสิมีเงินแล้วสิไปเฮ็ดแบบนั้นโลดเนาะ
แม่นคำหน้าคำตาคนอื่นว่าหั่นซะเนาะเด้อผู้บ่าวฟังไว้เด้
โดยโดย เว้าง่ายๆบ่ได้อยากเอาเปรียบหมู่ด้วยเงิน
แม่นเพิ่นก็อยากให้ชนะใจย้อนอ่าเห็นใจคือกัน
เป็นเกมกีฬาชนิดหนึ่งอีก
แม่นอ่าเนาะอ่า
โดย ทางน้อง ทางน้องเพิ่นนี่ก็จักสิว่าจะใดเนาะ
อืม
โดยโดยเป็นจั่งใดเรื่อง YouTube เฮ็ดได้หลายคนแล้วบ่
ก็ได้หลายเติบแล้วอ้าย
โอ้หนึ่งในนั้นคืออ้ายแหละ
<laughs> มีอยู่บ่เนาะ <laughs> ตอนนี้ผู้ติดตามก็ได้ประมาณพันสี่แล้ว
โอ้เหลือแต่
พันสี่
โดย
โอ้พันสี่
เหลือแต่ชั่วโมง
เดี๋ยวได้ชั่วโมงบินเนาะ
อืม
อืมชั่วโมงนี่เท่าไรจังผ่านโบ
สี่พัน
สี่พันตอนนี้ได้เท่าไรแล้วน้องละ
ล่าสุดก็เก้าร้อยกว่า ๆ
โอ
โอ้
อีกบ่นานเนาะ
้ อีกบ่นานยังสามพัน
แม่น
อีกสามพันเนาะ <laughs>
อ่าเขาเฮ็ดไปเนาะ
โดย
น้องเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับวิถีชีวิตของตัวเอง
แม่น
อืม
แม่นแบบว่าถ้าผ่านคนติดตามนี่ถ้ามันอนุมัติให้เจ้าไลฟ์สด
โดย
เจ้าก็ไลฟ์สดเอาเก็บชั่วโมง
โอ้
ระบบของ YouTube จะเป็นแนวนี้แบบน้องเพิ่นมักไลฟ์สดใน Facebook
โอ้คนที่ตามหลายได้อยู่เพจน้องเพิ่นกันเนาะ
แม่นบ่
อืม
ก็เลยอยากให้น้องเพิ่นอันดึงชั่วโมงเลย
อ่า
ว่าซั่นซะ
อืมเนาะกะว่าโทรศัพท์มียันฮอดบ่ว่างพุ่นแหล้วเนาะบ่มื้อนี่
บ่ว่าง <laughs>
อ่า อ่าเนาะ
อ๋อเจ้าบ่ได้แบบว่าเวลากินข้าวกินหยังนี่บ่ได้เปิดโยนไว้บ่
กินข้าวบ่ก็เปิด บ่ได้เปิด
อ๋อ
แต่ว่าเราก็แบบ
ปิดเสียงไว้
แม่น
โดย
ของแนวผู้สาวเห็นเนาะ
แม่น
โอ้ผู้บ่าวเสื้อลายนี่ผู้บ่าวนี่ก็มีแต่ผู้ใหญ่กว่าหั่นแหละเนาะ
แม่น
อืมสาวไผก็อยากได้ผู้สาวงามผู้สาวน้อยนี่แหละเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเว้าง่ายๆก็ไผที่อยากได้คนเฒ่ากว่า
อ่า <laughs>
น้อยเนาะเจ้าอยากได้บ่
เออเนาะกา
แล้วแต่โอกาสบ่
แล้วแต่โอกาสเอ่อยาและเบิดชิดแหละเฮาก็มีคู่แหละเนาะ
โอ้โดย
เฮาสองคนนี่แหละเบิดชิดแล้ว
เบิดเบิดชิดเลย
ว่าบ่เอาคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเราต้องเว้าง่ายๆให้เกียรติเนาะในคู่ของเรา
อืม โอ้ แต่ก็ดีเนาะมีหลายคนให้เลือกถือว่าดีได้น้องเพิ่นนี่มีโอกาสเลือกได้โอ้ย
โดย
เนาะ
มีโอกาสได้ใช้สิทธิ์ในการเลือกเต็มที่
แมนแบบเทคมีเอาโลด
ว่าซั่นซะ แม่น
เนาะแบบว่ามีโอกาสได้ปิดไฟหนุ่มๆ
โดย เออ
ผู้ใดบ่ชอบ
เพิ่นคือสิปิดไฟไปหลายคนเติบแล้ว
เนาะอ่ะที่ว่าพันหนึ่งนี่ตอบเบิดแล้วบ่
บ่เบิด
บ่เบิด
โดย
อยู่เฉพาะอยู่ไลน์เนาะ
โดย
อยู่เพจต่างหากอีก
ต่างหาก
ป๊าด
กว่าพันบ่จักเพจนี่
น่าจะเกิน
หนึ่งในนั้นก็มีว่าโอ้ยแหละ
แม่น
<laughs>
ยังยังโชคดีได้เขาขอเป็นเพื่อนแล้วปุ๊บเราหลับโลด
เอา
สงสัยเรากำลังเล่นโทรศัพท์พอดี
แม่น
อืมโมเมนต์มาบังคับน้องบ่
บ่ <laughs> บ่ถึงขนาดนั้น
เออ อ่าพี่น้องเลยเอาเอาผักอ่าสมมุติว่าถึงว่าน้องอ่าบ่ได้ตอบหรือว่าตอบช้าแน่กะหรือว่าเพิ่งตอบกะฝากเป็นกำลังใจให้น้องเนาะสมมติว่าบ่ได้ล้มเนาะบ่ได้ล้มบ่ได้คุยกันกะอ่าเป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้แบบว่าบ่ได้ล้มแบบว่าคือ
โดย เป็นชู้เป็นแฟน
สู้สาวเป็นผู้สู้เป็นแฟนกะเป็นอ้ายเป็นน้องกันก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าเป็น เอฟ ซี ก็ได้เนาะอ่า
โดย
โดย
คือพวกเราเข้ามานี่เขาก็เข้ามาแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
แมนแมน
เป็นเว้าง่ายๆคนรู้จักฮักแพงกัน
แมนก็เป็นสะพานหักอยากให้น้องเพิ่นนั้นเจอคนที่ดีหั่นแหละ
โดยโดย
อ่าเฮาก็เฮ็ดได้แต่ว่าอ่าเป็นสะพานหักให้คนอยู่ไกลเนาะอยู่อยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเพิ่นติดต่อมาแล้วเฮาก็แนะนำให้อันนี้พี่น้องแล้วก็เฮามาถ่ายนี่แบบว่าเฮาบ่ได้บังคับน้องเนาะ
โดย
อ่าเว้า
โดย
แม่น
เว้าอันนี้ออกตรงๆโลดเด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่ได้บังคับน้อง
โดยที่ให้น้องถามถามเพิ่นบ่นี่ว่าเราบังคับเพิ่นบ่
แม่นะอ้ายบังคับบ่
บ่
อ่าเพราะว่ามันมีหลายคอมเมนต์ก็สิเว้ามานี่หลายคอมเมนต์เดี๋ยวคอมเมนต์แบบว่าเฮาทางเฮาเจ้าของช่องนี่สิเสียหายหั้นนะ
โดยโดย
อ่าแบบว่าบางเทื่อก็ว่าเฮาอันเกี่ยวแก่กับอันข้ามนุษย์มนุษย์ไม่ยังนะว่าจะช้าพี่น้องมันบ่แม่นนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็เป็นความพอใจของน้องเพิ่นให้ทายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ่ายอันนี้ก็เว้าง่ายๆถ่ายเปิดใจเปิดโอกาสคำว่าเปิดใจก็คือเปิดโอกาสให้หนุ่มๆแล้วก็เข้ามาเนาะก็คือเว้าง่ายๆการรายการ
แมน แมน แมน
Take Me Out
แมนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าอันรายการของพวกเฮานี่สิสิเปิดโอกาสให้กว้างแน่เนาะ
ทั่วโลก ทั่วโลกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
สิกว้างกว่า Take Me Out สิมีแต่ชาวสามสิบเนาะซุมเฮามีเป็นพันเป็นหมื่น
อ่าเนาะถ้าว่าเนาะพี่น้องถ้าว่าเกี่ยวแก่กับการที่ว่าค้ามนุษย์นี่
โดย
อันตุชิตคิดว่าไอ้คือว่าเฮาเฮาต้องบังคับเขาอะนะเขาบ่ได้จับยอมเลยแม่นแท้อะนะ
โดย
แต่ว่าถือคู่บังคับให้เฮ็ดตามตามที่ว่าคำสั่งของบุคคลคนหนึ่ง
โดย
และอันนั้นน่ะแม่นแท้อันนั้นน่ะในกฎหมายเพิ่นก็บอกไว้ว่าอันนั้นคือบังคับเขาเนาะด้วยเขาบ่จำยอมและเขาเอิ้นว่า
โดย
ค้ามนุษย์หรือว่าข่มเหงเขาอันนั้นน่ะแม่นอันนี้คือน้องเพิ่นเปิดใจเองเพิ่น
โดยแล้วก็รวมแบบว่าเฮาก็ถามทั้งพ่อแม่
แม่นแต่ละคลิปที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้แม่นแต่แต่น้องสมหวังเนาะ
เนาะ ปกครอง โดยโดย
หลายๆคลิปที่ผ่านมาแล้วก็เฮาไปถ่ายปุ๊บกะ ก็เห็นค่าตาว่าบางเคสก็ชีวิตดีขึ้นเนาะแม่นบ่น้องโอ
โดย
บ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะบางเคสก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ผู้ที่ช่วยเหลือมาอีกก็เฮาก็บ่ได้บังคับเพิ่นได้อันน่ะเนาะ
โดย
บ่เคยมีว่าบังคับแล้วก็ว่าอันเจ้าต้องอ่าโอนมาในนี้บ่ซั่นข่อยไปหาเจ้าอยู่เฮือน
โอ้
<laughs> บ่มีได้พี่น้องผู้ใหญ่เพิ่นเข้าใจดีเนาะ
โดยบ่แบบบ่มีการบังคับหรือว่าขู่เข็ญกัน
อ่า บ่มี
ว่าซั่นซะ
อ่า ผู้ใหญ่เพิ่นน่ะว่าไงเพิ่นรวยอยู่แล้ว
โดย
โดย
เพิ่นมีเงินอยู่แล้วเงินเพิ่นน่ะเรือธงเรือไทยแล้วก็หรือว่าผู้บ่รวยก็เพิ่นอยากทำบุญบางคนเนาะ
เพิ่นเอ็นดูเนาะ
แม่นคืออย่างน้องไอเดียจังซี่เนาะ
โดย
หลายคนก็ส่งเงินมาซอย
ไผสิอยากคืออยากเอาเราไปเป็นคู่เนาะ
แม่นอ่าคืออันน้องสมหวังนี่กะบางคนให้มากอะให้มาด้วยความที่ว่า
เป็นตาฮักเป็นตาแพง
แม่น
แบบว่าเป็น เอฟ ซี
แม่น
แบบสมมุติว่ามีเงินไปให้นักร้องแบบนี้เฮาสิมักเอานักร้องมาเป็นผู้สาวเลยบ่นี่นะ
<laughs> อ่าแบบยื่นเงินให้นักห้องอยู่วันเวทีเนาะว่าดึงแขนลงมาไปเจ้าต้องเมื่อกับข่อยบ่ว่า
แม่น บ่แม่นว่านั้นได้เนาะ
บ่แม่นเพิ่นให้ด้วยความแบบว่าชื่นชมเนาะ
โดยโดย
พี่น้องเอ้ยมักฮัก
โดย
อย่าคิดว่าแบบว่าเขาบางคน เอฟ ซี คิดนี่ว่าเฮานี่เอาตัวน้องเพิ่นมาขายได้นี่
โอ้ขายจั่งใดล่ะตุ
อย่างนั้นแล้วยังงงอยู่ขายในไดพี่น้อง
อ๋อคือสิง่ายแท้เนาะ
เออ มันบ่ง่ายแบบนั้นเนาะอ่าบางคนก็คิดไปไกลเกินไปพี่น้องเอ้ยเนาะคิดไปเกิน
โดย
โดย
เกินไปโพด
แบบว่าคอมเมนต์เนาะผู้เพิ่นบ่เข้าใจก็สิคิดแบบนั้น
อ่า
ก็เฮาก็อันนี้เฮาบ่ได้มาสวนกลับ เอฟ ซี หรือว่าจั่งใดเดะ
ก็อธิบายอย่างให้เข้าใจเนาะ
แม่นเฮามาอธิบายให้เข้าใจนำกันว่าซั่นซะก็บ่อยากให้ทั้ง
อืม
เอฟ ซี แล้วก็ทั้งน้องเพิ่นนี่บ่สบายใจ
เนาะ
เนาะ
แต่ว่าเฮาก็ห้ามบ่ได้เด้
โดย
ห้ามบ่ได้
ความคิด
แม่นมีแต่ตัวใดมันบ่งามเฮาก็ผ่านไป
โดยถ้ามันรุนแรงเกินไปถ้าเราไปเห็นเราอาจสิขออนุญาตลบอันคอมเมนต์ของท่านได้
อ่า แม่นบ่เป็นหยังเฮาก็เฮ็ดดีถือว่าเฮ็ดดีก็ต้องได้ดีเนาะบ่คิดหยังหลายดอกเฮาก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดนั่นแหละเนาะอ่ะสิประมาณนี้เนาะอธิบาย
เนาะ
โดย
โดยโดย
ดมดินน้ำกัน สุดท้ายนี่ครับ อยากฝากก็ขอให้น้อง เจอหักแท้
โดย
เจอฮักแท้แบบคนดีๆเนาะ
อ่า แม่นแม่น
บ่อยากให้เจอคนขี้ตั๋วขี้ต้มเพราะ
อ่า
โดย
ว่าเว้าง่ายๆน้องเพิ่นกำลังซาวปี
นะ
ก็ยังน้อยกว่า
ยังมีอนาคตยังยาว
แม่น
อ่า
แบบว่ามีการเรียนรู้
โดย
เพิ่มเติมเรื่อยๆแบบค้นคว้าหาความรู้
ยังยังสิเจอหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิต
แบบว่าอยากเป็นอันช่างเสริมสวยนี่ได้เรียนแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้เรียนยังสิได้ไปเรียนอีก
ยัง อันนั้นแหละยังวะ
เนาะอ้าย
ก็หาทุนก่อน <chuckles>
แต่มีอีก มีอีกได้คนติดต่อมาอยากเอาทุนไหนไปเฮียนน่ะ มีอย่างวะ
ต้องได้ใช้ทุนสูงเติบบ่หรือว่าจั่งใด
ก็คือถ้าถามว่าสูงบ่ก็ถ้าเป็นถ้าเทียบกับเงินเดือนของคนลาวเราก็อยากสูงเติบอยู่เนาะอ้ายเนาะ
โดย
อืม
แต่ถ้าว่าเรียนก็สิประมาณเดือนละล้านปลายแต่บ่รวมกินอยู่หั้นนะ เจอผู้ดีก็ดีไป
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แบบว่าเราไปเรียนนำหั้นเนาะ
โดย ถ้าเพิ่นให้อยู่กินนำก็ดี
อืม
โดยระยะเวลาการเรียนเด้แบบว่าตามศึกษาตามค้นคว้ามาน่ะดนบ่
ก็แล้วแต่เราว่าเราสิแบบเรียนรู้ไวบ่
เราสิตั้งใจส่ำใดหั้นน
แม่น
โดยโดย
ะ อ่า
ก็แบบว่าง่ายๆแล้วแต่ความตั้งใจของเราเอง
แม่น
แม่น
ว่าซั่นซะเนาะโดยแต่ว่าคันสมมุติเราไปแล้วคาแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นี่ก็
<laughs> บ่เป็นปีกับสองสามปีก็บ่เป็น
บ่เป็นคือเก่า
<laughs>
แม่นยามดำนาแม่ก็สิให้คันแบบนั้นเนาะ
แม่นอ่าอ่ะสรุปบ่บัดนี้
แม่นสรุปว่าอยากให้น้องเพิ่นนี่
มีอนาคต
มีสติพร้อมมีสติในการคุยเนาะเพราะว่าการที่เราเปิดใจอยู่นี่ก็
อ่า
เอฟ ซี เพิ่นก็มาทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบเนาะ
โดยบ่ว่าสิเป็นทั้งคนดีและก็คนบ่ดีโรคจิตก็มีได
อ่า เพราะว่าเราเปิดสาธารณะเลยเนาะ
โดย
โดยเราต้อง
อืม
และก็เรื่องคอมเมนต์อีหยังก็ก็อยากให้น้องยอมรับมัน
เนาะ
โดย
ยอมรับแบบว่าให้ไตร่ตรองในคอมเมนต์บ่ให้ถือสาคอมเมนต์หลาย
ให้ว่างไปเนาะ
โดย
บางคอมเมนต์กันเนาะ
แม่นโดยโดยเพราะว่าคอมเมนต์นี่มีทั้งดีและก็บ่ดีมีทั้งให้กำลังใจพร้อมเด้
โดย
เจออยู่ว่าผู้ที่ว่าชงมากแบบสีแบบว่าอยากเข้าค่ายแบบโรคจิตแน่กะ
อันนี้ก็ยังบ่เจอ
ยังบ่เจอโอ้ยขอบ่ให้เจอเนาะ
โดย
โดยจังหน่อยสิจิตตกเด้
อ่า
คันอยากส่งแนวนั้นมาล่ะส่งหาทางด้านไอชิดก็ได้
<laughs> โอ้ย
<laughs> ให้ไอชิดเราบันทึกคลิปไว้ล้งนี่นะ
ส่ง โอ ยบ่ต้องส่งมาหาข่อยดอกเนาะอ่า
ย่านบ่
ย่านย่านข่อยก็ย่านคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอ่ะเดี๋ยวสิประมาณนี้แหละเนาะมานั่งลิ้นนั่งหัวสิ
โดย
อ่ากลับปะน้องเพิ่นแหละบัดนี้เนาะ
คอยทำลงแรง
ค่อยคำลงแรงแล้ว
บ่แม่นอันอันเจ้านายเจ้าอยู่เฮือนอันถ้าเจ้ามือหนึ่งเข่าอยู่บ่ไอ้
โอ้บ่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 เนาะบอกเพิ่นแล้วว่าสิมาเวียก
<chuckles> โอ้โฮ
เจ้านายก็คือเมียแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยย่านเพิ่นแช่ถ้วยไว้ให้นะ
อ่า เอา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 จังใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะทั้งน้องและก็ทั้งบ่าวอูนำเด้อ
โดยโดยโดยแล้วก็เช่นกันเนาะ
อ่า อ่าขอบใจขอบใจเอา
อยู่ดีมีแฮงเด้อน้องหลาเด้อ
อ่า
โดย
โดยสบาย
สบายด
สบายดีี
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องอีกแค่หนึ่งอ่าเนาะก็ได้โอ้ลมกับน้องสมหวังแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีหลายเรื่องหลายราวเนาะได้ล้มกันพี่น้องเอ้ยก็มีหลายเรื่องก็ยินดีนำแล้วก็มีหลายเรื่องก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าเป็นห่วงยันนะมีอ่ามันก็มีหลายแบบรูปแบบเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามากะมีทั้งผู้ดีและก็ผู้ให้ว่าว่าปะปนกันไปเนาะแล้วก็ก็แนะนำน้องเพิ่นตอนที่มีสิทธิ์เลือกก็อ่าให้เลือกเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าสมมุติว่าถ้าปกลงปลงใจเนาะเจอคนที่ดีคนที่ทุ่มเทให้ให้เฮาเลยกะทุ่มเทให้น้องเพิ่นเลยกะเฮาก็ต้องอ่าพร้อมที่จะคบกับคนนั้นว่าซั่นๆเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสิประมาณนี้พี่น้องเนาะก็ตุสิกับสิได้อำลาพาจากอ่าเพื่อนพี่น้องไปเลยพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ อ่าก็คือเก่าพี่น้องถ้าผู้ใดอยากล้มเนาะกับน้องสมหวังเพิ่นก็ยังเปิดใจคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดใจคือเก่าเพราะตอนนี้น้องว่ายังบ่เจอคนที่ใช่อยู่เด้อพี่น้องเด้อยังมีโอกาสอยู่เนาะผู้มาตามหลังก็ได้พี่น้องติดต่อหาตุสิทธิ์ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจะเอาเฟซเอาไลน์น้องให้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านเนาะที่อ่าอยู่กับตุสิทธิ์ติดตามตุสิทธิ์แล้วก็คอยให้กำลังใจเนาะตุสิทธิ์ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่หลายๆคนก็อ่าติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็บอกคำโฆษณาให้ตุสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุสิทธิ์เอ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็ฝากพี่น้องรักษาสุขภาพเลยเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะอ่าอากาศก็เปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้อย่างใดก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสบายดีพี่น้องสบายดี